สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้พบกันนะคะในรายวิชาสังคมศึกษานะคะกับครูฝันนะคะวันนี้เรียนกันในเรื่องสิทธิของเด็กนะคะก่อนที่จะเริ่มเรียนนะคะนักเรียนไปดูวิดีโอพร้อมๆกันนะคะไปดูกันเลยค่ะ
เราทุกคนเกิดมามีสิทธิและศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะแตกต่างกันด้วยเชื้อชาติ ภาษา เพศ ความเชื่อ หรือฐานะความเป็นอยู่ เช่นเดียวกันกับเด็กที่จะต้องได้รับสิทธิในด้านต่างๆ ซึ่งเราทุกคนมีหน้าที่คุ้มครองและทำให้เด็กได้รับสิทธินั้น เด็กคือใคร เด็กหมายถึงมนุษย์ทุกคนที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีบริบูรณ์ แต่ไม่รวมถึงผู้ที่บรรลุนิติภาวะด้วยการสมรส แล้วเด็กควรจะได้รับสิทธิอะไรบ้าง อนุสัญญาว่าด้วยสิทธิเด็กประกอบไปด้วยสิทธิเด็ก สี่ ด้าน ได้แก่ หนึ่ง สิทธิที่จะมีชีวิตรอด เด็กทุกคนที่เกิดมาล้วนมีสิทธิที่จะมีชีวิต จึงไม่ควรถูกทอดทิ้งหรือละเลย เด็กต้องได้รับการดูแลให้อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกสุขอนามัย ปลอดภัย และเข้าถึงการรักษาพยาบาล สอง สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา เด็กทุกคนจะต้องได้รับการพัฒนาที่เหมาะสมตามช่วงวัย ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ รวมถึงได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครอง เด็กทุกคนจะต้องได้รับการปกป้องคุ้มครองจากการทารุณกรรม ไม่ว่าจะเป็นการทำร้ายร่างกายหรือจิตใจ การล่วงละเมิดทางเพศ หรือการนำเด็กไปแสวงหาประโยชน์อย่างผิดกฎหมาย สี่ สิทธิในการแสดงความคิดเห็น เด็กทุกคนมีสิทธิแสดงความคิดเห็น โดยเฉพาะเรื่องที่เกี่ยวกับตนเอง และเราทุกคนควรให้ความเคารพในความคิดเห็นนั้น ทั้งหมดคือสิทธิขั้นพื้นฐานที่เด็กควรได้รับ แต่กลับมีเด็กอีกจำนวนมากที่ไม่ได้รับสิทธิ์เหล่านี้ ยังมีเด็กหลายคนที่ตกเป็นเหยื่อของการถูกทารุณกรรม หลายครั้งคนที่กระทำเป็นคนใกล้ตัว หรือพ่อแม่ผู้ปกครองของเด็กเอง ซึ่งการทารุณกรรมสามารถเกิดขึ้นได้หลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการทอดทิ้ง ปล่อยปละละเลย ไม่สนใจเด็ก การทำร้ายร่างกายหรือลงโทษเด็กอย่างรุนแรง การใช้ถ้อยคำด่าว่าทำร้ายจิตใจเด็ก รวมไปถึงการละเมิดทางเพศต่อเด็ก แล้วหากพบเห็นเราควรทำอย่างไร หากท่านพบเห็นเด็กที่ต้องการความช่วยเหลือ ควรให้ความช่วยเหลือในทันที แต่หากไม่สามารถทำได้ ให้รีบแจ้งไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่โดยละเอียดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยหน่วยงานที่สามารถแจ้งเหตุเพื่อขอความช่วยเหลือได้แก่ ตำรวจ สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ประจำจังหวัด องค์กรเอกชนที่ให้ความช่วยเหลือเด็ก และหน่วยงานอื่นๆที่เกี่ยวข้อง เด็กทุกคนมีสิทธิ์ เราทุกคนมาช่วยกันมอบอนาคตให้กับเด็ก เพื่อให้เด็กได้รับความคุ้มครอง และเติบโตอย่างมีคุณภาพในสังคมต่อไป
ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะสิทธิของเด็กนะคะมีทั้งหมดกี่ด้านนะคะ สิทธิของเด็กมีทั้งหมดสี่ด้านด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง สิทธิที่จะมีชีวิตรอดนะคะ สอง สิทธิที่จะได้รับการปกป้องคุ้มครองนะคะ สาม สิทธิที่จะได้รับการพัฒนา และสุดท้าย สี่ สิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะคะ มีทั้งหมดสี่ด้านด้วยกัน เราไปเริ่มดูกันที่ด้านแรกนะคะ ก็คือสิทธิที่จะมีชีวิตรอดนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ก็คือ หนึ่งเลยนะคะ ได้รับความรักความเอาใจใส่จากครอบครัวและสังคมนะคะ สองเลยนะคะ ได้รับการเลี้ยงดูให้มีชีวิตรอดนะคะ เจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะคะ และ สาม ได้รับโภชนาการที่ดีก็คือได้รับสารอาหารที่ดี และ สี่ ได้รับการบริการด้านสุขอนามัยนะคะ ให้มีชีวิตรอดและปลอดภัยนั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะ ด้านที่สองก็คือสิทธิที่จะได้รับการคุ้มครองนะคะ ก็คือได้รับความคุ้มครองจากโรคภัยต่างๆนะคะ ได้รับความคุ้มครองจากการใช้แรงงานเด็ก ไม่ทรมานหรือถูกลงโทษนะคะ ไม่โดนใช้ความรุนแรงนะคะ ไม่โดนคุกคามทางเพศเป็นต้นนะคะ ต่อไปนะคะ สิทธิที่จะได้รับการพัฒนานะคะ ก็คือได้รับการพัฒนาหนึ่งเลยก็คือด้านการศึกษานะคะ ได้รับการศึกษาได้รับการอบรมเลี้ยงดูการดูแลเอาใจใส่นะคะ เด็กนะคะมีสิทธิที่จะได้รับ สิ่งที่ดีๆต่อชีวิตนะคะ ก็คือการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ และด้านสุดท้ายนะคะ ก็คือสิทธิที่จะมีส่วนร่วมนะคะ มีอะไรบ้างนะคะ เด็กนะคะมีส่วนร่วมกับชุมชน มีส่วนร่วมทางสังคม ทำกิจกรรมต่างๆนะคะ รวมไปถึงการมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็นต่างๆนะคะ การที่เราแสดงความคิดเห็นก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะลูก ค่ะและนี่นะคะก็คือสิทธิของเด็กแต่ละด้านนะคะ ทั้งหมดสี่ด้านด้วยกันนะคะ คาบหน้านะคะเราจะมาทบทวนกันนะคะ ว่าสิทธิเด็กแต่ละด้านเราจะได้รับอะไรบ้างนะคะ มาทบทวนอย่างละเอียดนะคะ คาบนี้นะคะให้นักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้คุณครูลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ